โอเคท่านนักศึกษานั่งสอบอยู่นะครับบนโต๊ะลักษณะแบบนี้ มุมกล้องที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการเซตไว้เพื่อที่จะทำ Proctoring Exam เนี่ยก็คือมุมที่เยื้องไปด้านหลังแบบนี้ครับนะก็คือจะให้ผู้คุมสอบเนี่ยสามารถที่จะเห็นหน้าจอนะครับว่านักศึกษาทำอะไรอยู่ แล้วก็เห็นบริเวณรอบข้างนะครับได้นิดหน่อยว่าบริบทของที่สอบของนักศึกษาเนี่ยเป็นอย่างไร ฉะนั้นถ้าจะวางกล้องไว้นะครับตำแหน่งที่เหมาะก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็นักศึกษาก็เห็นว่าอาจจะต้องมีการเอาโต๊ะนะครับ เอากล่องนะมาวางเสริมตำแหน่งให้สูงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ให้เยื้องไปข้างหลัง เพื่อที่จะได้ตำแหน่งภาพที่เหมาะสมจริงๆ แล้วก็ตัวกล้องเองนะครับ ก็อย่าลืมควรจะมี power bank นะครับ หรือว่าเสียบสายชาร์จไว้เพื่อที่ว่าแบตเตอรี่จะได้ไม่หมดนะครับในระหว่างสอบ ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ยากครับ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาเซตนิดหนึ่ง ไม่ควรทำในช่วงที่กำลังเริ่มสอบ เพราะเดี๋ยวว่าจะฉุกละหุกนะครับ เดี๋ยวจะรนกันนะครับ ว่าสอบก็จะเริ่มสอบนะครับ มุมกล้องก็ไม่ถูกนะฉะนั้นควรที่จะทำไว้ล่วงหน้าครับ ก็ลองทำดู